พวกเราจะถูกยึดทรัพย์แล้วก็ถูกยิงเป้าเหมือนกับเจ้าลุงล่าฟ้าเหรอครับ
พ่อได้หาทางแก้ไว้แล้วลูกต้องแต่งงานกับผู้หญิงไทย
ลูกไม่แต่ง
ไอ้กาลองมันครอบครองจันแสงเมื่อไหร่เรื่องมันจะชิบหายกว่านี้อีกหลายเท่าฝากความระลึกถึงคุณแสนแก้วด้วยนะ
พ่อเนี่ยจะให้ลูกสองคนแต่งงานกัน
ลูกเมียน้อยแต่งกับเจ้าไร้บ้านเหมาะสมกันดีนะ
ทุกท่านทราบไหมครับว่าการแต่งงานในครั้งนี้
รักกันตลอดไปนะลูกนะ
มีผลประโยชน์เป็นเบื้องหลังที่ได้มาจากความรักที่แท้จริง
คุณรักน้องปิ่นหรือเปล่าแค่ตอบว่ารักหรือไม่รักมันยากตรงไหน
เรื่องความรู้สึกในใจคนเนี่ยมันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นซะหน่อย
ผมจะไม่ใจดีแล้วนะ
เกิดในตระกูลเจ้านายก็คงมีข้อบังคับอะไรหลายอย่าง
คิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะชื่นชมกับความรักของแกงั้นเหรอในฐานะพ่อฉันจะยอมให้แกเป็นแบบนั้นไม่ได้
ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน
พวกพี่กำลังร่วมมือกันฆ่าปิ่นอย่างเลือดเย็น
ต่อให้เจ้าทำอะไรก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้
ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี สมัคร วันดีพรีเมียม ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป วันดี บนสมาร์ททีวีได้เลย